หลังจากเราพักอยู่โรงแรมนะครับ ประมาณ สามชั่วโมงนะ ตอนนี้เราก็จะไปคอลิฟายนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ เราจะต้องถึงสนามประมาณไม่เกินสามโมงสี่สิบนะครับ เพื่อแต่งตัว ไป เราไปกันเลยครับ ร้อนมากครับผม เก็บที่ใส่แก้วนะ ที่ใส่แก้วปอร์เช่มันจะเป็นยังไงครับ อยู่ตรงเนี้ย <laughs> กดปุ่มนะครับ ไม่ให้มันดับเองนะครับ นี่แอร์วน ต้องกดทุกครั้งนะครับ เวลาจะขับไอ้คันนี้นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมมันต้อง ทำให้ต้องกดทุกครั้งด้วย ไป เราไปกันเลย ก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า ระยะ ระยะทางจาก อ่า จาก อ่า โรงแรมนะครับ ไปที่ สนามนะครับ ก็ประมาณสิบนาที เลี้ยวกันได้กี่เลนเนาะ เลี้ยวกันได้เลนเดียวแหละ ถึงแล้วนะครับ เราถึงกันอีกแล้ว ฟ้าสดใสนะครับ ไม่มีฝนแน่นอน วันนี้เป็นวันที่สิบห้านะครับ สิบห้าธันวาคมสองห้าหกหกนะครับ เป็นฤดูหนาวนะครับ แต่ช่วงบ่ายก็ร้อนๆเหมือนกัน นี่ ภาพเดิมๆนะครับ ก็ขับวนอยู่อย่างเงี้ยครับ สามสี่ วัน มาสนามกลับโรงแรม มาสนามกลับโรงแรม เรามีคอลิฟายนะครับ ตอนสี่โมงสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เรามาเตรียมตัวก่อนนะครับ ถึงสนามก่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ่า สี่โมงสิบนาทีเนี่ย ไม่ใช่ว่าสี่โมงสิบนาที เขาจะ เขาจะเรียกไม่ใช่นะครับ คือสี่โมงสิบนาทีของการแข่งขันรถยนต์เนี่ย เขาหมายถึงว่าเวลาปากทางพิทเปิดนะครับ แปลว่านักแข่งรถ รถ รถแข่งทุกคันนะครับ ต้องไปรอที่ปากทางพิทแล้วนะครับ สี่โมงสิบนาทีเนี่ยคือ ปากทางพิทเปิดนะครับ จะขึ้นไฟเขียวให้นักให้รถแข่งนะครับที่จอดรอเนี่ย ขับออกไปได้นะครับแปลว่านักแข่งทุกคนเนี่ยต้องเตรียมตัวกันก่อนนะครับ หมายหมายถึงว่า สี่โมงเนี่ยต้องอยู่ในรถแข่งแล้วนะครับ บางคันเนี่ยไปจอดรอที่ปากทางพิทแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น qualify นะครับ มีเวลาให้ยี่สิบนาทีนะครับทำได้เท่าไหร่เท่านั้นใครเร็วสุดก็ได้ที่หนึ่งไป นะครับ มีเวลาให้เท่านั้นทุกคน เวลาของรุ่นรุ่นนี้นะครับมันก็จะวิ่งกันแถวๆสองนาที สิบวิสองนาทียี่สิบวิอะไรแถวๆเนี้ยนะครับ ก็แปลว่า ให้ qualify ยี่สิบนาทีเนี่ยก็คงวิ่งกันได้ประมาณไปเก้ารอบ ก็ต้องเอาเวลาที่ดีที่สุดนะครับถ้ามีการหลุด track นะครับ เขาก็จะไม่นับเวลาให้นะครับหลุด track ในที่นี้หมายถึงว่าล้อสี่ล้อนะครับ ออกนอกเส้นนะครับ ออกนอกเส้นเวลาในเวลาในรอบนั้นเขาก็จะไม่นับให้นะครับ หลบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสนามเนี้ย มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ เกรดหนึ่งเลยนะครับ มีกล้องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะสองร้อยตัวคือใครทำอะไรเนี่ย เห็นหมดนะครับ ห้อง control room เนี่ยนะครับก็จะมีจอจอเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะแต่เยอะมากนะครับน่าจะห้าหกสิบจอเนี่ย นะครับเอาไว้ดูโดยเฉพาะเลย รถแข่งทุกคันนะครับไม่มีใครลอดสายตาไปได้นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ มาถึงแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะไปที่พิทกัน แดดร้อนนะครับก็ บังแดดกัน บริเวณพิทเลนเนี่ยนะครับเขาก็จะวิ่งให้วิ่งนะครับ ทางเดียวนะครับห้ามวิ่งย้อนนะครับ จะมีลูกศรนะครับอยู่ตรงนี้ บอกนะครับ นี่นะครับ รถแข่งทุกคันนะครับวิ่งย้อนไม่ได้นะครับ เราก็มาถึงนี่มีรถบ้านมาจอดตรงนี้ด้วย สบายนะครับบางคนมี กำลังก็ซื้อกันมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปจอดที่พิทเรานะ อ่ารถทุกคันก็พร้อมหรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ทำอะไรวะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่ครับ รถ รุ่นน้องนะครับ อันนี้เจ้าของช่องนะครับพี่พี่หานพาซิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเราจะไปตรงนี้นะครับเราจะไปจอดที่ของเราตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นตรงว่างๆเดี๋ยวเราเปิดประตูนี้นะ อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสนามกันเรียบร้อยนะครับ เสียงบล็อกลมนะครับ เราจะมาจอดกันตรงนี้นะครับข้างหลังนี้ รถสไลด์นะครับเต็มไปหมด ไปถอยรถจอดกัน เดินหน้า โอเค ใช้ได้แล้ว จอดไป ตอนนี้ก็พร้อมนะครับพร้อมแล้วเอารถลงมาเรียบร้อยแล้ว พอ พร้อม qualify สภาพรถแข่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ สายนะฮะอันนี้เป็นดับเพลิงนะครับ ปลายสายนะครับจะต่อตามทาง ไฟดับ ไฟดับไฟนะครับ ตามจุดต่างๆที่กำหนดไว้ อ่าตอน <coughs> ตอนนี้เป็นเวลา สามโมงสี่ห้าสิบสี่สิบแล้วนะครับ เราจะทำการแต่งตัวนะครับ เพื่อจะซ้อม ตอนสี่โมงสิบนะครับ เวลาปากทางพิทเปิด สี่โมงนี้เราต้องอยู่ในรถแล้วนะครับ รถก็พร้อมนะครับ พร้อม qualify โอเคแต่งตัวกัน ตอนนี้นะครับเราก็ไม่อยู่บนรถแข่งแล้วนะครับ เนี่ยเตรียมไป qualify นะครับ ตอนนี้เป็นการ qualify ของรุ่น ของรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ไม่แน่ใจรุ่นอะไร แต่รุ่นของเรานะครับ ไฟตรงนี้นะครับจะเปิดให้เราออกได้สี่โมงสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาจอดรออยู่ปากทางพิทนะครับ น้องบังลม ร้อนนะครับมีลม เราไม่มีแอร์ นี่นะครับเราขึ้น สีแดงแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ สีแดง พอเวลาสี่โมงสิบนาทีนะครับเขาก็จะ ขึ้นเป็นสีเขียวให้นะครับ อ๋อ qualify เสร็จสดๆร้อนๆนะครับ ร้อนร้อนมากเลย ลงจากรถก็ละไม่ไหวละ ร้อนร้อน พอ qualify เสร็จก็ตรวจสภาพนะครับ ตรวจสภาพ โอเค นี่นะครับ qualify เสร็จก็ตรวจสภาพทันทีนะครับ โอเค ถอดพวงมาลัยกันครับ อืม ไม่ไหวละร้อนมากลงจากรถแล้วครับ qualify qualify เสร็จหมาดๆนะครับ มาจอด parc fermé นะครับ qualify ยี่สิบนาทีนะครับ มาจอด parc fermé นะครับ เพื่อนๆก็มาจอดกันเต็มเลยครับ ไม่รู้เสียงได้ยินหรือเปล่านะครับ อยู่ในหมวกกันน็อกอยู่เลย น้องก็เอารถมาให้นะครับ จาก parc fermé นี่ไปไป ไป pit นี่ไกลมากนะครับ น้องก็เอา parc fermé มาให้ เดี๋ยวเขาจะตรวจน้ำมันนะครับ ตรวจน้ำมัน ตรวจน้ำมันนะครับ น้ำมันถูกต้องไหมตามกติกาไหม
วันนี้เขียนน้ำมัน
อันนี้นักแข่งเราอีกคนนะครับมา อันนี้ช่องช่องอะไรนะครับ
สวัสดีครับ อ่านมาซิ่งครับ
อ่านมาซิ่งครับอ่านมาซิ่งเป็นไงบ้างครับ ลงไปหัวด้วยกัน
ลงมานะครับลงมา
ได้ไหมได้ไหมวิ่งได้ไหมเออ
อ๋อ ให้มาใหม่เดี๋ยวพี่
นะครับเรากลับพิษกันครับไม่ไหวแล้วครับร้อนนะ ก็มีมาด้วยกันทั้งหมดกี่คันไม่รู้นะครับเปิด อ่ามาอีกคันแล้วครับนุ่ม ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับยี่สิบนาที เฉยๆ อันนี้นะครับ นักแข่งมาเลเซียนะครับเอเดนไฮคาว น่าจะ qualify ติดอันดับดีนะครับก็เลยมาจอดตรวจสภาพตรงนี้ ตรวจน้ำมัน มาด้วยกันสองคัน
มาด้วยกัน
ในทีม
พันธมิตร
พันธมิตรครับ นี่คันนะครับมีเขียนว่าตรวจสภาพอย่างนี้นะครับ ตรวจสภาพ เอวคัน รถเรานะห้าสอง ไปแล้วนะครับเราไปที่พิกันแล้ว ร้อน เอาละครับไปสกูตเตอร์กัน ก็คลิปนี้นะครับอ่า อี พี สี่เนี่ยนะครับเราจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลา qualify เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับรถแข่งก็ยังอยู่ที่ ที่ตรวจสภาพนะครับยังไม่กลับมา คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย